สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนด่วนใหม่แว่นทิพย์เสียชีวิตแล้วนักร้องหมอลำเจ้าของเพลงดังสาวเลยยังรอขอแสดงความเสียใจกับอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการหมอลำเมืองไทยใหม่แว่นทิพย์เสียชีวิตแล้วนักร้องหมอลำเจ้าของเพลงสาวเลยยังรอโดยมีชื่อนามสกุลจริงว่านางพิกุลเหล่าจำปาหรือชื่อในวงการเพลงใหม่แว่นทิพย์ถือเป็นเจ้าของบทเพลงต้นฉบับสาวเลยยังรอโดยล่าสุดนั้นในวันที่ สิบสี่ มกราคม หกห้า ทางเพจ Mix หมอรำหมอรำสัมมปิได้เผยว่าขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณแม่ใหม่แว่นทิพย์อดีตนางเอกหมอลำคณะศิลป์สังทองเจ้าของเพลงสาวเลยยังรอด้วยอำนาจของคุณงามความดีขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่ท่านมีความสุขในสัมปรายภพภายภาคหน้าสำหรับผลงานอัลบั้มของใหม่แว่นทิพย์คือชุดสาวเลยยังคอยมีบทเพลงทั้งหมด สิบสอง เพลงประกอบด้วยหนึ่งสาวเลยยังคอย สองคำเตือนเพื่อนสาว สามอดใจไว้เรา สี่สาวบ้านนอก ห้าคิดถึงแม่ หกเข็ดจนตายสาวฝึกร้อง เจ็ดน้องจะคอย แปดเห็นใจอ้าย เก้าเข็ดจนตาย สิบตายแน่หนาวนี้ สิบเอ็ดรอคำตอบพ่อ สิบสองสาวบ้านนอกสาวฝึกร้องท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ